รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 มาตรา 68 บัญญัติให้รัฐพึงจัดระบบการบริหารงานในกระบวนการยุติธรรมทุกด้าน ให้มีประสิทธิภาพเป็นธรรม และไม่เลือกปฏิบัติ และให้ประชาชนเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมได้โดยสะดวก รวดเร็ว และไม่เสียค่าใช้จ่ายสูงเกินควร 1. กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพได้จัดการฝึกอบรมหลักสูตรอบรมผู้ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทตามพระราชบัญญัติการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทพุทธศักราช 2562 โดยวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาผู้ไกล่เกลี่ยให้มีความรู้ ความเข้าใจ และทักษะในการดำเนินการไกล่เกลี่ยข้อพิพาท โดยเน้นกระบวนการบรรยายแบบมีส่วนร่วม อภิปรายระดมความเห็น จัดกิจกรรมกลุ่ม และฝึกปฏิบัติการไกล่เกลี่ยในสถานการณ์จำลอง โดยมีระยะเวลา 36 ชั่วโมง จากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิ นอกจากนี้ กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพยังได้สนับสนุนให้สถาบันการศึกษาและหน่วยงานภาคีต่างๆ ได้ขอใช้หลักสูตรอบรมผู้ไกล่เกลี่ย ตามที่คณะกรรมการพัฒนาการบริหารงานยุติธรรมแห่งชาติ หรือกพยช.รับรองไปจัดอบรมตามภูมิภาคต่างๆ ทั่วประเทศด้วย 2. ขึ้นทะเบียนผู้ไกล่เกลี่ย 1. สนับสนุนให้มีการจัดตั้งศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาททั่วประเทศ ประจำสถานีตำรวจนครบาล 88 สถานี และในสถานีตำรวจภูธร 76 จังหวัดทั่วประเทศ สานต่อนโยบายรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาหนี้สินครัวเรือนให้กับประชาชน โดยการจัดกิจกรรม พร้อมใจไกล่เกลี่ยหนี้สินครัวเรือน เพื่อเปิดโอกาสให้หน่วยงาน และสถาบันการเงินกับลูกหนี้ได้เจรจาไกล่เกลี่ยและหาทางออกร่วมกันด้วยสันติวิธี ทุกวันเสาร์ที่ 2 ของเดือน ตลอดปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 การไกล่เกลี่ยข้อพิพาทตามพระราชบัญญัติการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทพุทธศักราช 2562 1. สะดวกขอไกล่เกลี่ยข้อพิพาทได้ด้วยตนเอง ผ่านศูนย์ไกล่เกลี่ยภาครัฐและภาคประชาชน หรือระบบไกล่เกลี่ยข้อพิพาท e-mediation ยื่นไกล่เกลี่ยได้ทั้งข้อพิพาททางแพ่งและทางอาญา 2. รวดเร็ว มีระบบออนไลน์ สนับสนุนการไกล่เกลี่ยเพื่อลดขั้นตอนการทำงาน มีกระบวนการทำงานที่เป็นมาตรฐานตามความสมัครใจของคู่กรณี 3. เป็นธรรม มีผู้ไกล่เกลี่ยให้เลือกแต่งตั้งเป็นคนกลาง เพื่อช่วยอำนวยความเป็นธรรม โดยไม่ตัดสินชี้ขาดข้อพิพาท ข้อตกลงเกิดจากความยินยอมของคู่พิพาทเป็นสำคัญ และมีผลบังคับใช้ตามกฎหมาย เพื่อขอให้ศาลบังคับได้ 4. ไม่เสียค่าใช้จ่าย ผู้รับบริการไม่เสียค่าบริการใดๆ ลดค่าใช้จ่ายในการฟ้องร้องดำเนินคดี